สวัสดีครับพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดียัง เอฟ ซี แดนไกลด้วยนะครับอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ หนาวสั่นนะครับ เสร็จภารกิจจาก ไปดูพลายโค้กมานะครับนี่ หาปลาบืนครับ ของแท้ครับ ปลาบูนปลาบืน นี่ครับ ตะกร้าที่เรา แย่ไข่มดแดงนะครับนี่ เราเอาไว้อยู่แถวป่านี่ครับ เบ็ดใกล้จะหมดแล้วนะครับนี่ ปลาขึ้นจากห้วยนะครับ อู้ไปแล้วเบ็ดเรา เบ็ดไม้กันสั่นน่าจะไม่เป็นใจเลยนะครับนี่เบ็ดจะหมดแล้วครับ มีแต่ปลาหมอนะครับ ปลาหมอปลาหมอ สงสัยขึ้นแต่เมื่อคืนนะครับนี่ ขึ้นไปทั่ว ในถนนก็เห็นนะครับ ไกลจากหนองน้ำมาก ไกลจากหนองน้ำแต่ก็ขึ้นนะครับ ขึ้นไปทั่วทีบเลยครับ มีแต่ปลาหมอนะครับ มีแต่ปลาหมอ เย็นเย็น เย็นมากนะครับฝนยังไม่หยุดตกนะครับนี่ อีกเจ้าหนึ่งเจอครับเจอกันได้ปลาช่อนเยอะมากครับ ไปไม่ทัน ปลาช่อนตัวเป็นโลนะครับ แกได้หลายตัวอยู่ ปลาก็จะขึ้นบริเวณนี้นะครับไปทั่วเลย เย็นมากครับเย็นนู่นครับนู่นเจออีกตัวแล้วครับนี่ มันไปทั่วจริงครับปลาหมอ นี่ครับนี่ เย็นสั่น มีหลายที่นะครับ มีหลายหนอง เสร็จจาก พายโค้กเสร็จแล้วนะครับนี่ เดินมาตามทางนะครับ เดินหาปลาขึ้น อันนี้ขดักลอบไว้นะครับนี่ ดักลอบไว้ โอ้เย็น ไปทั่วจริงๆครับปลานี่ ปลาหมอนะครับ เพราะปลาหมออย่างเดียว ไปทั่วทีปทั่วเด่นนะครับ นี่ครับปลา ปลาหมอปิ้งย่างเกลือนะครับ ย่างเกลือสดๆนี้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับปลา เยอะนะครับไปตัวหาไม่ไม่ไม่ทั่วนะครับ ถ้าเดินหาเฉพาะตามทางในถนนก็ยังขึ้นนะครับในถนน ถนนที่เราขับ ส่งอาหารช้างก็ยังเจอนะครับ เย็นแล้วครับเย็นแล้ว ทางนี้ ด้านหลังจะเป็นทางพลายโค้กนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นทางพรทิพย์นะครับ ทางไปด้านหน้านี่ ตก เย็นแล้วครับเย็น ใส่เสื้อกันฝนก็ยังเปียกอยู่ดีนะครับ สู้ๆครับอย่า อย่าท้อครับสู้ๆ ธรรมดาครับชีวิตต้องไม่ดิ้นต้องสิ้นต้องไปนะครับ บางทีก็หนาวนะครับเวลาเจอเจอปลาไม่หนาวนะครับเวลาเจอปลา เดี๋ยวเราไปตามต่อที่พรทิพย์เลยนะครับนี่ ไม่ไหวแล้ว เย็นเย็นเย็นครับ เห็นนะครับ ตอนแรกๆเรามาผูกไม่มีน้ำนะครับนี่ ตกคืนเดียวนะครับเต็มเลยครับ นี่นะครับ สองสาวของเรา ยืนกินหญ้าอยู่นะครับ หญ้าเยอะนะครับหญ้า เย็นแล้วพรทิพย์ วันนี้แค่เวลาเดียวนะครับมาหาแค่เวลาเดียว นี่ประมาณน่าจะบ่ายแล้วนะมั้งครับนี่ พรทิพย์ของเรา มองไปพุงกลางเลยครับ นี่ครับหญ้า เยอะครับหญ้า ไปแล้วครับ ไม่ไหวแล้วพรทิพย์หนาวต้นตัวสั่นแล้ว เดินก้าวขาจะไม่ออกเลยครับนี่ เดินประมาณน่าจะ สามกิโลได้นะครับ ขาสั่นหมดแล้วครับนี่ ไม่รู้เป็นอะไรอีกตัวสับนี่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นี่ครับ ไปแล้วพรทิพย์ พรุ่งนี้เจอกัน นี่นะครับปลา ปลาหมอครับปลาหมอ เมื่อกี้เดินมาก็เจอนะครับในบริเวณนี้ สามสี่ตัวนะครับ น่าจะขึ้นมาจากหนองฝั่งนู้นนะครับ ไกลมากครับ แต่น้ำเยอะ ปลาหมอนี่จะไปไปทั่วนะครับปลาหมอ อยากไปหาอีกแต่ขาไม่ไหวนะครับขาชา จะก้าวขาจะไม่ออกอยู่แล้วครับ น้ำไหล ไปเลยพรทิพย์มินเอ้ย คนพายโคกไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับฝนตกเล็กครับตอนอยู่พายโคก ถ่ายไม่ได้อันนี้ก็ฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับ ฝนเริ่มซาแล้ว มีกระท่อมอยู่นะครับกระท่อมก็ทำนาปลังนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเลาะไปดู ตรงนี้นะครับจะเป็นมีอีกหนองน้ำหนึ่งนะครับหนอง ดูปลาขึ้นหรือเปล่าเราที่เราจะรัดไปทางนู้นครับ รัดไปทางกระท่อมไปนู้นนะครับ เพราะรถที่อัพเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับสู้ๆครับ ไม่สู้ก็ไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าฝนตกฟ้าร้อง ยังไงเราก็มาหาช้างเหมือนเดิมนะครับ รถมาไม่ถึง เราก็เดินมา ถึงจะยากลำบากขนาดไหน ก็มานะครับ ครับเรามาถึงรถแล้วนะครับนี่ ถึงรถที่เราจอดไว้แต่อ้อยเราส่งให้ไม่ถึงนะครับอ้อย เขาแบกไปไม่ไหวนะครับไปวันหลังนะครับนี่ นี่ครับ ผลงานครับผลงาน สุดยอดครับ นี่ครับ ได้ปลาช่อนตัวหนึ่ง ปลาดุก สองสามตัวนะครับปลาดุก นี่ครับผลงานครับผลงาน ใส่จะขึ้นเยอะนะครับปลาขึ้นไปทั่วนะครับ ใส่ตั้งแต่ขึ้นเมื่อคืนแล้วครับนี่ อ่อนซอนครับนี่โอ้ นี่นะครับ อุตส่าห์ไม่ได้ตั้งใจมาหานะครับนี่ ยังได้ขนาดนี้นะครับนี่ ถ้าขึ้นแรกๆนี่เต็มเลยครับผมว่าน่าจะเยอะนะครับตอนตกใหม่ๆเมื่อคืนนะครับนี่ น่าจะขึ้นเยอะ สุดยอดเลยครับนี่ เดี๋ยวไปตามต่อที่บ้านเลยนะครับ นี่ครับมาถึงบ้านแล้วครับนี่ ดูสภาพครับ หมดบด มาดูครับเด็กๆเห็น มันจะเป็นยังไงครับ
เฮ้ย อะไร จ้า ปลาหมอ
เปิดออกสิเยอะไหม อือ ปลาหายไปวะ เย็นครับเย็น เย็น ดูสภาพ เล่นอะไรกัน ฝากกันเล่นอะไรนี่ ลาเลยครับลา เล่นไม้ใช่ไหม ยังดีที่ไม่ลงพรทิพย์ไม่อยู่นะครับนี่ หักอะไรเต็มเลยนี่ เออไม่ไหวแล้วครับขอตัวกันครับ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วล้า ปวด ขา ไปแล้วนะครับครับ สวัสดีครับ